หยอดไว้ หยอดไว้ จุดละนิดละหน่อย
อ่ะตอนนี้เรามาที่ไหนกันคะน้องฝน
ที่ไหนอะที่หนึ่งที่ไหนวะ
อ่ะเฮีย
อุทยานแห่งชาติอยู่ไม่รู้
อุทยานแห่งชาติหาอะไร
อุทยานรสอง
อ๋อเหรอ
ที่ไหนครับพี่หนึ่งที่ไหน
อุทยานรสองครับ
อุทยานรสองเก่งมาก อุทยานรสองสร้างในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
รายการที่สองมั้ง
ผิดรัชกาลที่เก้าเว้ย
โอ้ย เอานึกว่ารัชกาลที่หนึ่งนะสร้างให้น้อง
<laughs> โง่อะไรกันแต่ละคนกูส้นตีนดีกว่า นั่นอะไรเนี่ยพ่อแม่ลูกหรือไง หันหน้ามาสิหันหลังทำไมเนี่ย เอ้า โอ้ยพวกแกล้งหมา ไหมมานี่มา มันไหม มันไหมไป มันไหมไป ไหมมา ไหม ไหม ไปแล้วนะไหมไป ไหม <laughs> ไปหาหนึ่งไปไปหาหนึ่ง
ไป วิ่งไล่มัน
ไหมมานี่ดิ ไหมมานี่ดิ
เฮ้ยหาจีได้เหรอวะปลอดภัยสุด
เอ็มถือน้ำเองเลยปะเอ็มถือน้ำเองเลยปะ
บัง เดี๋ยวด่าเลยน้องฝนบัง
ฉันดีกว่าใหม่เยอะไม่ขี้ตามทางด้วย
จะเชื่อได้ไงมึงไม่ขี้ รักกันไหมเนี่ย รักกันไหม ไหมมา ไหมมา เฮ้ยงงมาทางไหนดีวะ เออเออเออขออีกที ขออีกทีวะเออ ขออีกทีฝน เอ้ยเอ้ย
ชูนะ
<laughs>
นางนินจะกายแตงกาย
จบการถ่ายทำเพียงเท่านี้
อะไรวะ
ขอทราบรายชื่อนักแสดงหน่อย นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย เลน พี่เลน อันนี้อะไรคะใครคะเนี่ย
ไม่นึกนึกไม่ออก
ตัว ตัวเฮียอะไรคะเนี่ย
เป็นใครดีอะนึกไม่ออก
เอาคิดได้มึงโทรมาบอกนะ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้คือ นี่คือชุลมวล มวลมวล หมายมองกล้องหน่อย
ขี้เลื้อน ขี้เลื้อน
กัดมากเลยเรียกขี้เลื้อน
ขี้เลื้อน
ชื่อเน่ ชื่อเรนนะ
จบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะคะ